องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระราชเมธีวชิรดิลก ณ วัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระเมธีวชิรดิลก ไพจิตรอุตตมธรรมโม เป็นพระราชเมธีวชิรดิลก ตรีปิฎกวราลงกรณ์ ยติคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป ด้วยเป็นพระภิกษุทรงสมณคุณ มุ่งมั่นอุตสาหะและเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระปริยัติธรรม และกรรมฐานปฏิบัติ ทั้งยังสามารถจดจำพระปาติโมกข์ด้วยความเข้าใจลึกซึ้งปัจจุบันพระราชเมธีวชิรดิลก เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมาราม รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าศรีอุทุมพร และเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย